ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์นะครับกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่า ลักษณะนี้นะครับก็เหมือนกับเครื่องหมายคูณนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าลักษณะเหมือนกับเครื่องหมายบวกนะครับ เหมือนกับสัญลักษณ์ทางเลขาคณิตเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับ กากบาทนะครับกลางฝ่ามือนะครับ ซึ่งลักษณะนะครับลายมือลายเส้นนะครับของเรานะครับก็จะเป็นลักษณะ นะครับที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือเนี่ยนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับคนที่จะมี sixth sense นะครับกากบาทกลางฝ่ามือ มีลางสังหรณ์แม่นยำนะครับ มีเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับบางที ลักษณะมือนะครับแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าก็จะเป็น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนมากก็จะเป็นครู เป็นหมอเป็นอาจารย์นะครับเป็นนักเทศที่เก่งกาจนะครับหรือ แม้กระทั่งคนที่ชอบเก็บสะสม เหรียญกระสาบหรือพระเครื่องนะครับอันนี้ก็จะมีกากบาทเหมือนกันนะครับคนที่ชอบเก็บสะสมนะครับ เหรียญหรือในส่วนของพระเครื่องนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนของสัญลักษณ์กากบาทนะครับกลางฝ่ามือนะครับก็จะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักนะครับ เส้นหลักในลายมือของเราก็จะมีเส้นแรกเส้นชีวิต เส้นสมองนะครับแล้วก็เส้นใจเส้นจิตใจมาเจาะกันที่เส้นชีวิตก่อนนะครับเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นชีวิตที่ดีนะครับถ้าพูดถึงตามตำราหลักโหราศาสตร์นะครับเขาบอกว่าเส้นของท่านเนี่ยจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ นะครับชีวิตก็จะราบรื่นแล้วก็บางคนก็มีเส้นชีวิตที่ยาวมาจนถึงข้อมือ ตามตำรานะครับก็จะถือว่าเป็นบุคคลที่มีโอกาสนะครับที่จะ อายุยืนยาวนะครับแล้วก็เส้นชีวิตที่ดี ลักษณะเส้นจะไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับถือว่าดี ทีนี้ลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่ไม่ดีนะครับก็จะบอกมาสัก3ข้อนะครับข้อแรกเขาบอกว่ามีเส้นตัดขวาง เส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับก็จะมีลักษณะเส้นตัดขวางแบบนี้หมายถึงอุปสรรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น กับตัวเรานะครับที่ตัดขวางนะครับ 2 ลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่เป็นเกาะ ที่เกิดขึ้นในเส้นชีวิตนะครับหมายถึงอะไรก็จะหมายถึงลักษณะนะครับบุคคลผู้นั้นก็จะมีลักษณะ ที่เกี่ยวกับนะครับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ที่เข้ามาเบียดเบียนโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไต ตับปอด นะครับตับไตไส้พุงทั้งหมดนะครับระบบท้องทั้งหมดเนี่ยเอาง่ายๆนะครับใครมีลักษณะเส้นที่เป็นเกาะ หรือลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมานะครับแล้วก็เส้นไม่ต่อกันนะครับก็คือขาดเนี่ยแหละนะครับ ลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ท่านเนี่ยระมัดระวังนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับท่านได้ เส้นที่2นะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันนะครับลากผ่านมา ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นนะครับ สมองนะครับ เส้นสมองเนี่ยตามตำรานะครับ เส้นสมองยิ่งยาว ก็แสดงว่าในส่วนของความเฉลียวฉลาด หรือปฏิภาณไหวพริบนี่ดีนะครับ ลักษณะเส้นสมอง หรือลักษณะนะครับเส้นนะครับที่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจ หรือเส้นจิตใจนะครับ ลักษณะเส้นนี้ปลายเส้นเนี่ยวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจ วาสนาบารมีนะครับ ก็จะเป็นคนที่มีโอกาสนะครับที่จะเป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ บางคนก็เหมือนกับบอกว่าเป็นเครื่องหมายคูณเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างนะครับเส้นสมองกับเส้นใจ ทีนี้ลักษณะใครมีลักษณะนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเทวดาลงมาเกิดนะครับ ลงมาเกิดเพื่อใช้เวรใช้กรรมเนี่ยแหละเกิดมาเพื่อทดสอบความยากลำบากต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ก็จะมีความลำบากนะครับ พอย่างสู่วัยกลางคนก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ ทีนี้ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ ก็จะเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงนะครับ หรือมีบุญมาตั้งแต่อดีตชาติ ข้อที่2นะครับ เป็นบุคคลที่มีซิกเซนส์แรงนะครับ ถ้าพูดถึงก็ไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขนลุกขนพองนะครับ ข้อที่3นะครับ เป็นคนที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ลักษณะคนนะครับ ก็จะเป็นรู้มาทางด้านความฝันนะครับ ฝันแม่นนะครับ ข้อที่4นะครับ ดูดวงนะครับ หรือพยากรณ์นี่แม่นยำนะครับ ลักษณะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ข้อที่5นะครับ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีเรื่องของพระเกศคุ้มครองนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเทพรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ